โอ้ โอ้
โธ่จะขึ้นมาเอง
มันขึ้นได้เก่ง
<laughs>
มาแล้วถูก
อย่าหยาดน้องนะลูกนะอ่ะเอ้
เอ้าเอ้า
ยน้องเก่ง
นี่แหละเอา เอื่อยออกเอื่อยออก
เอาเอาให้น้องให้น้องขึ้น
ดีมือกู
เออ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 
โย
เอาเปลี่ยนครับ
โย โย
เออโอ้
เจ็บ
เก่งนะอีหล่า
โอ้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่ลูกสบายดีแน่
เจ็บเจ็บ
สวัสดีป่าลูกเลยลูก
สบายดีพ่อแม่ป้าลุงป้าลุงเพิ่นเบิ่งจะอยู่ดุไม่
ยาวแล้ว
อ่ะสบายดีเน้นติลูก เอ
โห
อขี่
โธ่ขึ้นเองป้ามันขึ้นโดนได้ไหม
เออขับรถลูกขับรถ เอาขับรถบึ้นบึ้นบึ้นเอาสบายดีก่อนลูกสบายดีก่อน
เออ อ่ะถูกงามๆลูก
ถูกงามๆก่อนลูก
ถู
อ่ะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ป้าลุงเอาอา มื้อนี้มาเบิ่งสายป่านขี่รถบ่ลูกโอ้
อ่ะ
เออเอาสบายดีแน่ลูกเอาเอาถูกสบายดีเอาหัวหลังแน่ลูกหัวหลังโอ้สบายดีแน่ลูก
โย ถูกงามลูกถูกงาม
ถูกงามๆแน่เอาถ
ถูกูงามเลย
ก อ้าวบ่อยากเฮ็ดเด้อเด้อ
เออ
ถูกก่อน
เอาเอาเอาเอิ้นแม่แน่ลูก
อ่ะไอ้นิวถูกตีไอ้นิวไอ้นิว
อันนี้ เออ
เออ
ถูกแม่ซะน้ำใจ
อ้นนี่สบายดีทางไหนมึงแหน่
ซะน้ำใจสบายดีแม่
น้ำใจดิ
เฮ็ดเบิ้งทำใจ เฮ็ดเบิ้งลูก น่าน้องอ้นสบายดีทั้งนั้นเฮ้ย
บัว บัวเนาะ
น่าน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  น่าน อืม
เอา
น้ำเอาเกิบเพื่อนเหียน
มาแล้วลูกแต่
เกิบเหียอีกแล้วสายป่าน
หนูอยากได้ มาแล้วลูกแต่ หนูอยากเล่น
เออหอมกันนะหอมกันเอาหอม
หอมหอม หอมนอกบ่ค่ะ
หอมหนอกบ่ลูกหอมหนอกบ่
เอาแพงน้องนะป้าน
แทงนอกบ่
จิว
เอ้ยแม่
เอาหอมนอกหอมนอก
อ่ะเออสบายดี
เดี๋ยวนี้ว่าจะไม่เห็นกล่องมันสบายดีเองเลยนะ
เออ
น้องอ้นจักทั่ว
ลงอ่อนหาไปแต่เห็นกล่องพูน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 
เดี๋ยวนี้
น้องอ้นกำลังเด้กำลัง พัฒนาเลยเด้
กำลังพัฒนาวันนี้
ใจป้านเศร้าแล้ว
น้องอ้นกำลังพัฒนาสายปานเข้าพัฒนาเลย
กำลังพัฒนาว่าเอิญ
อ่ะหอมหอม
เอาหอมกันหนูหอมกัน
เอาแพงน้องนะแพงน้องนะ
บ่ได้ใส่เกิบเนาะพี่น้องโอ้โหน้องอ้นมีแต่สบายดี
เอ อผุนสบายดีงามแน่
ว้าสบายดีงามเป็นงามเนาะ
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
สัตว์น้องอ้นสบายดีงาม
อ้นสบายดีมั้งอ้นสบายดีสบายดี
บ่คือสายป่านนะสายป่านสบายดีตบมือแปะๆซื่อ
โอ้ยน้องอ้นสบายดีงามอู้
ว้า
ๆโอ้ว้า
ยสายป่านบ่เฮ็ดจับ สายป่านบ่เก่ง
มีแต่ยางอย่างเดียว
สายป่านบ่เก่ง
โอ้ย อย่าไปนะลูก
สายป่าน
อ้นสบายดีนะอ้นอ้นสบายดีบ้า
สายป่านบ่เก่งเอ
เกิบกับมันก็มีแต่รูดเนาะพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่
อน้องอ้นสบายดีสายป่านเฮ็ดเบิ่งลูก เฮ็ดเบิ่งเกิดคืออ้นเบิ่งลูก
บางช่วงใส่บางช่วงก็บ่ได้ใส่เนาะพี่น้องถ้าอยู่เป็นพื้นจังสิบ่ค่อยได้ใส่
กว่าเบอร์เ
ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อ สายป่านก็ชินได้แหละ เกิดมันมีแตะรุดเดี๋ยวสิไปตลาดใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวก็สิซื้อคู่ใหม่มาให้สายป่าน แต่เบิ่งในตี้ใส่
อยากทุกคนสบายดีงามๆ
ใส่มันก็รูด
ฮะ
รุดออก
มันเป็นเกิบแนวนี้มันโดดรูด
เอาหัดขาน่องบัดนี้
ต้องเอาหัดจนน้อง
มันจังบ่รุดบ่เหีย
อือ
จังใส่ได้
อันนี้ใส่ก็รูดข้าวนึงย่างไปข้าวเดียวก็รูด
น้ำหาเกิด
สายป่านดื้อดื้อด้ะ โอ้
เฮ้ต้องเสีย
ตื่นเช้ามาอันเนี่ยคันได้ออกมาแดนมาพี่โดดได้
เดี๋ยว
เพิ่นอยากมา
มาเองเป็นน่ะเนาะ
เออ บางเทื่อก็ย่างมาผู้เดียวเออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ปีใหม่แค่แน่หรอบ่
ใครแน่อยู่ห่างย่างนักครัวจักหน่อยมืออื่นได้มาสิไปกวาด
เอออื่นสิไปกวด
เออ
นี่
สบายดี
โอ้ยสบายดี
เออเป็นตาหักหลาน
มืออื่นสิ
สวัสดีนะ
อื่น
ไปกวาดเบิ่ง
สวัสดีนะ
ปีใหม่สิไปกวดเนาะ
สวัสดีนะ
พังเบิ่งว่าอาการสิเป็นจั่งใด
สวัสดีนะ
ก็ดีขึ้นแน่ล่ะมื้อนั้นหั่นมันเมื่อยแห้งเนาะ
สวัสดีนะ สวัสดีนะ
เมื่อยแห้งกับมันหัวใจข่อยข่อยนอนนอนซื่อแบบหัวใจเต้นตึ๊ดตึ๊ด จะข่อยเมื่อยนะหัวใจเต้นจนแบบเข่งเบิ
นี่เศร้า
ด
โอ้
เลยบ่
นักหนานักตา
มันเมื่อย
เศร้า
ตอนนี้เต้นปกติ
หน้าจนตูบ
ของข่อยยังบอกอยู่ว่ามันเมื่อยตัวหัวใจมันก็ต้องเต้นบ้างของจะปาให้จนเพลียอีดี
เมื่อยเมื่อยลุกขึ้นมา
อืม
โอ๊ย
จนจนสิย่างลงเพราะคันไหน
ปาให้จนเพลียก็ไปเด้อเมื่อยเท่าใดก็ไป
เออเมื่อยคอยเห็นแบบมีคนดื้อด้านแบบเมื่อยสิตายยังอดซาไปถ่ายคลิปเลย
อ่า
นี่เอฟ
อืม
ซี บอกว่าอันนะให้ปีใหม่อย่าเฮ็ดงานหนักหลาย
เออแบบ
เห็นแต่ปีใหม่เฮ็ดงานหนัก ไปเลยนะ
ไปเลยแบบไม่ใช่คำดำมือแดงเนาะ
เออบ่ค่อยได้พักผ่อน
แต่ว่าร่างกายเราบ่แข็งแรงเนาะผัดไปเฮ็ดเอายอแยะมันก็แห้งเมื่อย
เออ อืม
หัวใจมันก็เต้นแห้งแต่ว่า ก็ไข้ขึ้น
แล้วก็โอ้
ดื้อ
กินตำบักหุ่งเนี่ยเดือดข้าวขึ้นเนาะ
อืม
กินของพิษแน่กินไปเลยแน่แบบนี้เนาะ
อันนี้บาดนี้จะผัด อาหารบ่นะ บ่บ่อ่าดอกสุขภาพนะอาหารมันบ่เพียงพอ
แม่นเดือกินหลายเนาะ
ใน เออในความจริงค่ะมันสิขาดอาหาร
บรรยากาศ ยามมื้อแลงพี่น้อง
ขาดถาดอาหารขาดอิหยัง
ขาดธาตุอาหารเออ
บ้านเรา
เพราะว่าเราบ่อยากอิหยังก็มีแต่ว่าบ่อยาก
เหลือกินกินก็กินหน่อยเดียวนะ
แล้วก็บ่กิน กินน้อยเดียว
สายป่านกระเด็นตามประสา เพิ่นได้อยู่จั่งซี้เพิ่นสบายใจเพิ่น
เป็นขาด มันบ่เป็นเลือดจ้าง
โดยเอิ้นแม่เบิ่งลูก
เลือดจ้าง
เอิ้นแม่เบิ่ง
แม่ท้องจะลายไปกินยาค่ะ
อ่ะ อ่ะแม่สิเอาให้อ่ะอ่ะ
คันว่าแม่นท้องได้ไปที่คำหลาแม่ท้องขยาค่ะแม่ท้อง
อ่ะเอิ้นแม่ เอิ้นพ่อ
บ่
เอิ้นพ่อ
แล้ว
เอิ้นพ่อเบิ่งเอิ้นพ่อเบิ่ง
ไป
เอิ้นพ่อเบิ่ง
กวด
อ่ะ
เพราะว่า
พ่อ
จะไปหา
อ่ะแม่เอาให้เนี่ย
มันง่ายนะยาขาแม่ท้องนะมันง่าย
เอิ้นแม่
แม่
เออ
เอิ้นพ่อ
มันกินบ่ได้
จักเม็ด
พ่อ
บ่ได้แพ้กระเพาะมันหั่นนะ
เออ
มา
มันกินเม็ดเดียวแล้วก็
เอิ้นพ่อ
สามมื้อตื่นยาม
พ่อ
กินมื้อละเม็ด
มื้อแลงเออกลางคืน
พ่อจ๋า
กินพร้อมกับยา
อ่า บ่เอิ้นซะพี่น้องเอ้ยเอิ้นแต่ไหนแต่แม่ ดูเบิ่งอะไรไปบดนะคะ บ่ตามหรอก
เอาจับดีๆลูกจับดีๆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อถึงข่าวไหวแล้วเด้อเนาะ
แม่ นิ้วก็อยากไปอัน
ปีใหม่สิไปส่ง น้องก๊อฟ อยู่บ้านคีรี ส่วนข่อยสิไปเอาหน่อไม้มาปลูกเนาะพี่น้อง หน่อไม้เลี้ยงน้องพาสายป่านขี่รถ ขึ้นมาลำไทยกันอยากขึ้นกะ เออ สายป่านมากมากได้นี่พี่น้องขับรถขี่รถ ให้แม่ไปเอาเสียมก่อน น้องนิ้วให้อยากไปน้ำนะ ถ้า สบายดีเนี่ยลูกถูสบายดีเนี่ยแม่สิพาขี่รถเด้อ เอาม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 าถูสบายดีก่อน เออถูถูงามๆอ่ะลูกถูงามๆถูอ่ะแม่จ้าใบอ่ะ ถูถูงามๆก่อนถูเร็วๆถูสบายดี ถูถูลูกถู ถูสบายดีอ่ะ อ่ะลูก คนเก่งเร็วๆไพ่ชีวิตแน่น่ะลูก ถูสบายดีเร็วๆ อ่ะถูสบายดีลูกถู
นิ้วนิ้วมาขี่ก็อีปานขึ้นมาไว้
ไปไปนิว ไปนำซ้ายคืนพระที่คืน
ไปน้ำซ้ายคืนมาค่ะสิขึ้นโอ้บ่ขึ้นมันยาน
เออ ข่อยไปได้นี่เหรอ <laughs> ไป
เบรกเด็ดอ่ะ
มันขับง่ายรถตัวนี้ฮะ
ก็ง่ายอยู่หรอกค่ะเป็น
บิดไปแล้วก็แล้ว
ยานมาเบรกข้ามือบ่เนี่ย
เบรกมือเออแล้วก็กำบ่ถนัดห่วยก็อันนี้แหละเบรกรถอันนี้ขับง่าย
มันห่วยเอาซื่อๆ เอาครับ
แม่จะบ่ไปบ่
เอา ไปจะได้ว่าบ่เขา
เออ ถ้าอีปานไป พุดมาใหม่ <laughs> พาลูกสาวไปเอาหน่อไม้เรียก จับดีๆนะลูกเด้อ ขับรถบ่เก่งปานใด อยู่ <coughs> ฮอดแล้วพี่น้อง มาเอาหน่อไม้อยู่ บันไตเนาะ ก็บ่ไกลดอกพี่น้อง ประมาณห้าสิบเมตร โดย ปะปะลูกปะ ปะ
แม่
โดยรถมาเออรถมาบ่ลูกบ่ โอ้จักก็ยังจากเนาะปะ ปะลูกปะ
มัน
โอ้อีหยังดอก เห็นรถ ปะปะ มาหอดแต่ ใส่ป่านบ่ยอม หยัง มีแต่ไห เพิ่นบ่เคยมา
พุดเอาจากไหนนะบ้าน
โอ้ไปยืดผมมาบ่นี่
อืม
ยืดเท่าบ่ได
บ้านนี้
ป้า เออนี่พี่น้องเนาะไหม เฮาสิเอาไปปลูกไว้กิไว้เนาะ
เด้หนอมัน
เออ เนาะวันเออเนาะ ไป
ได้บอลกำลังกำลังเนี่ยกำลังจะปลูก
มันเกิดด้วยเนาะ
ฮักไปแกงบ้านนี่มาซื้อ
อียาพี่ตัวนี้ก็สองหน่อสามหน่อแหนงมันกับปะนันป้า ซ้ำสิกินได้นี่เนาะ
แกงเลยเนี่ย
อู้หัดใบมันหนาเนาะ
เออทางเลยได้หน่อยอันนี้
เออ
ทางใบมัน
ทางใบมันเด้อได้หนึ่งเนาะ
อืม
ตัวนี้มันเป็นแนวใหญ่เนาะ
อืมทำไมเนี่ยง่าย
อู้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 จะเห็นบ่ลูก เห็นทำไมบ่ ให้เท้าให้เท้าคุดให้
เอาอันใหญ่มันเดือดร้อน
โอ้เอากกมันดบ่ฮะ
เอายังค่ะ
เอายังสับไปปลูกฮะ
แนงมันก็ได้ยาดาวแต่แนงมันไปปลูก
บ่
ได้เราไปปลูกเป็นกอเลยนะ กอหนึ่ง
บ่
ที่เขาเอาไปปลูกยังเป็นกอ
เนี่ยเฮาสิเอาอีหยังมันไปปลูกบ่เคยได้ดิ
นี่ ได้แบบนี้เนี่ยมันปลูกมา
โอ้
อันนี้หามันปลูกมา
หากมันปลูกออกมาจากสันหันปลูกได้บ่
อืม อืม
เออ เอาตัวเนี้ยมันปลูกได้
อันนี้ เป็น
เอาบ่เป็น จับได้บ่แนวนี้ เด้เดี๋ยวว่าเอางานหน่อยๆนี่เด้ติ่งหน่อยๆตัวนี้บ่ได้บ่นี่ นี่ซับเอาถึงหนอมันนะเนาะ
กินกินหน่อยๆนี่นี่
เออนี่นะติ่งตัวนี้นี่นี่ นี่นี่เด้
เออเห็นแล้วเออ
เนาะเด้มันก็มีอันนี้มันนี่เด้เนาะ สิบ่ได้บ่
อย่างแต่ว่าอย่าว่ามันหน่อยโพดนะอย่ามันนานเกิด
บ่ ยาวตัวได้จ้ะ <laughs> โอ้ มันสิบ่ซับยากบ่บัดนี้
มันเห็ดเห็นไหม
เออ
แล้วเอาตัว
ไอ้อาร์ตเฮ็ดให้
ตัวมันมีฮะ
เอาตัวเป็นเหงาเดี๋ยวบอกเขาว่า ครับเอา
เอาตัวไรที่มันสิติดเถอะนะ
ไม่เป็น
เงี้ยนี่
ไม่เป็นง่าย
ใจ นี่นี่วะ
เออ
นี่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 
เออมันมีหักแหละเนาะ
โอ้ เออตัวไรก็ได้แล้วแต่มันติดเถอะนะ
นี่ถ้าว่าจะเอาหันก็เอาพันหันเพียงหัน
ตัวนี้หันแห้งออกคักแห้งออกง่าย
นี่ถ้าว่าจะเอาตัวนี้นี่ พันเพียงนี้นี่
เออน่าจังหวะ นี่ตัวนี้ก็ได้นี่
โอ้ บ่
เอาสองอันมาปลูกเผื่อไว้
เออเผื่อมันติดเนาะ
เออแต่ว่าหดน้ำไม่บ่อยมันก็ติดอยู่ดอก
เออ
น่าที่จะปลูกจุ่มช่องก่อน
จัดหน่องามเนาะ
นี่น้อยน้อย
นี่สอง
เออ
แล้วนี่
อันนี้ใหญ่ๆได้อยู่ฮะ
เดี๋ยวบางทีไม้มัน
บ่
สองอันโตซื่อๆเหาะเมื่อเพื่อนนุ่งบูมัน
ไม้มันใหญ่เห็นบ่ไม้มันใหญ่
เออ
ดัง
ย่ามพ้นนั่นนี่บ้านน้อยใหญ่
มันเกิดสองหน่อเลยฮะ
บ่
ย่ามพ้นน้อยใหญ่
ป้า
เห็นบ่หนอมันนี่ มันเกิดในย่ามพ้นแล้วใช่ไหม
เออเนาะซ้ำสิกินได้เนาะคันมันเป็นเนาะ
กูจูดไผ่กระโดดมันมันได้เป็นทีม
เออ ให้ออกหน่อแนงลายได้แบบนั้นฮะ
เออ
นี่
แล้วแกงบ้านนี่เรียกว่ากูปอก
นี่ก็ได้นี่
ใส่
ไม่น่าปลูกนี่
ฟังตัวนี้รูปดินตัวนี้รูปดินเนาะ
เออตัวคอนี้ก็ต้องตัดออกเดี๋ยวตัดนี่แหละตัดเดี๋ยวตัดให้ด้วย
เออตัดให้ซ้ำพอดีปลูกค่ะนะ
ปลูกให้ห่างมัน พังจนห่างมันจะหอดที่ดินเราเด้อ
โอ้
นี่เวลาฟังตัวนี้
ทางของหากมันหอดดินแล้วมันกระแตกขึ้นเองมันหรอ
ฟังมันนอนบ่หรือฟังซื่อๆโอ้เนิ่นจังสั่น
หนึ่งไว้หนึ่ง อืม
โอ
แต่ว่าเขาขุดขี้ดินในร่องเลิกเติมไงให้ห่างมันแบบจนสิจูกับดินเลยนะ
้ โอ้ เออเออ
หากมันก็ให้จู้ดินนะมันจะสิลงดินเลย
อืมให้มันจูดินนั่นแหละ
เพราะว่าหดเขาก็มันถือดินมันก็จับเลย
จังสี่ในแห้งต้องสิติดง่ายอยู่นี่
เออ เออ
ที่แก้มันเหงาเอามาปลูกขึ้นดีเลยทีนี้
บ่
โอ้ตัวผูกทำอีกหน่อยนะ
เออ
มาหั่นเลยมันใหญ่ขึ้น
อู้หน่อไม้เนาะซ้ำสิกินเราได้คันมันทำมันติดนี่
โอ้ยามพ้นหันแกงเถียวละนอ
แกงบ่ทนเนาะบ่ต้อง
นี่สองปีสามปีเห็นไหมนี่นะ
บ่ต้องไปหาหน่อไม้โดดเนาะ
ต้องปียังสูงปีกายที่จะเอามา
เออ
ไม่ตัดดอก
มาตัดมันออกเนาะมาทางมันอยู่สูงทีละ
มันบ่มีหาข้างหลุม
นี่ก็ได้อีกกัน
พังบ่หัน
ฟังเบิดหนีเด้อ
พังไว้ว่าครับ
ฟังนอนๆน่ะบ่
พังนอนพังนอน
เออ พังไปคือเขาพังอ่อยพังยังเห็นไหมแต่ว่าให้พูด้เลิกๆนิดนึง
โอ เออเออเออ
ให้มันหอดห่างมันตัวนี้นี่
เออ
เวลาเขาเอาผม
ขอบใจหลายๆเออเออเออ
ผมบ่เป็นก็มาเอาอีก
ไปเฮาสิเมื่อเนาะ ขอบใจหลายๆ
ใจที่กัน
<laughs> เขียงลายใส่ปาด มาหอดแล้วพี่น้อง จอด โอ้
ใช่
เก่งหลาย
เฮ็ดมีหาอักมันว่าเอาแนวนี้
อันเดเออแอดแล้วว่าเอาเดี๋ยวนี้ปลูกมันก็ติด
บ่
อืม
เออ
ปลูกแบบอ้อยหันแต่ว่าให้หากว่าหันถึงถึงขี้ดิน
บ่ ตัดเอา
บ่บ่ตัดพังเบิดนี่
เอ้าเรียกว่าติดตัด
บ่ เราว่าบ่ตัด มันสิตายบ่ตัดหั้น
บ่
ฟังแบบฟังยาวๆไปเลย
เออ
อิหยังลูกคุสิเลิกๆแน่ จกบ่มีเนาะมีอยู่บ่
มันไม่ถูก
ปลูกไว้ใส่แน่นี่
อยากปลูกบางเนี่ยเนาะกันดินบ่ทันได้งามบ่ทันได้ซุ่มบาดนี้อืม
โอ้ลูก แม่ก็ขับมาได้เด้โจมมันออกลงมาบ่แม่
มาลงมามาแม่เก็บผักอยู่นี่ ปลูกไว้ นี่อยากไว้บ่อนนี้แหละอยากมาขับบ่อนจุด
แน่มันสิบ่มีหม้องจุดขยะ
บ่อนนี้เลย บ่อนนี้ให้มันซุ่ม
หม้องนี้ให้งามเนาะ
อืมมันงาม
ซุ่มเลย หม้องนี้บ่หม้องนี้นี่ขยะนี่หม้องนี้
บ่อนวะ
หม้องน้ำมันลงมานี่เนาะ มันสิซุ่มเลยได้นี่ แต่ว่าเรายังสิเฮ็ดท่อไปอยู่
เออ
ก็บักม่วงบักเมี่ยงหั้นเด้มันก็มีล่ะ บักพร้าวก็ปานนั้นมันสิงำกัน
นี่มันก็อันนั้นมันก็บ่งามดอกสิเป็นหยัง
เพราะว่าหม้องนี้นี่สิพอดี เพราะว่ากอไผ่ตัวนี้หั้นมันอันนี้ ใบหลาย
บ่
เออเอาใบหนาต้องทางตลอดนะฮะ
บ่
ต้องตัด
อืม
ปลูกให้หน้าก็นาแม่เอ้ยมันสิรก ปลูกให้หน้ารกโลด สิได้ตัดกูปี อยู่นี่ยังว่ามันไกลๆมือมันก็สิพอได้ตัดง่าย ใกล้น้ำอีก หมากดินไม้เราก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะพี่น้องกกดินไม้ คอยทยอยปลูก
ก่อนหน่อไม้ตัวนั้นก็เป็นหน่อแล้วเด้ ค่อยปลูกไปทีละเล็กละน้อยเนาะสิให้เฮ็ดแบบ
อือ
แบบคือ อย่าให้ อิหยัง
เฮ็ดเฮ็ดโลดหั้นมันก็ยากเนาะมันก็
เฮ็ดโลดหั้นมันก็เราก็บ่มี
กำลังบ่มีพี่น้อง
บ่มีกำลังแหน่แล้วก็ เราก็
ค่อยเฮ็ดไป
ค่อยเฮ็ดไปแล้วก็
ค่อยปลูกไปเนาะพี่น้อง
รั้วก็บ่ทันได้แล้วเนาะ
อันนี้ หัวมันก็บ่ทันแล้วคันว่าสิอ
รั้วก็บ่ทันได้แล้วคันสิไปสั่งซื้อ
ันนี้ปลูกออกนอกโลดก็ได้
สั่งซื้อก็นั่นดักก็บ่ทันได้มีผู้เฮ็ดให้
อือ บ่ทันได้มีผู้เฮ็ด
ไปซื้อไปเฮ็ดหยังก็ยากอยู่
มันก็บ่ได้ง่ายๆ
บ่ทันได้ง่ายแล้วก็มันก็บ่ทันได้จำเป็นเฮ็ดไปก็ปลูกหลายก็ว่าสิได้ค้ำได้ขาย มีตลาดมันก็บ่มีดอกเนาะ
ก็บ่ได้ขายดอก
เพราะว่ามันบ่พอสิ
แต่ปลูกพอได้กิน
คันเราไปเฮ็ดหลายไปลงทุนเฮ็ดหลายก็ดุบไปบ่แม่นสิว่า
อืม
บ่แม่นสิว่ามันสิมีรายได้มีแต่ว่าปลูกพอได้กินไปอยู่กันไป
เอาหน่อไม้เอามะพร้าว
เออ
มักมี่ ปลูกไปเรื่อยๆอะไรพี่น้องปลูกทุกๆปีซ้ำสายป่านใหญ่เนาะ
อืม อืม
อันนี้สายป่านยังน้อยเฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องเอ้ย
อืม
ขนาดคู่ขนาดเราก็ยังบ่ทันได้
ปลูกไปแบบพอเพียงไป
มีเวลาขุดเนาะ
หาโอกาสเวลาเราก็
เพราะว่า น้องก็บ่ทันว่างน้องก็เฮ็ดเวียกคือว่าถ่ายคลิปก็บ่ค่อยมีเวลาอยู่เรือน
อืม ก็บ่มีเวลา
อืม
สิมาเฮ็ดอยู่ในนี้อย่างเดียวก็มันก็
บ่อือ
เมื่อยเนาะ
อือบ่ได้ประโยชน์ปานใด
ก็บ่ได้ประโยชน์หลาย เราก็ค่อยเฮ็ดไปทีละน้อย
นี่ น้ำก็บ่ทันได้เอามาใส่เนาะพี่น้องตอนทำอิฐไว้
แต่เบื้องต้นหั้นว่าสิเอาน้ำ
เอาน้ำใส่ก่อน
ว่าสิเอาน้ำหั้นเข้ามาเลี้ยงปลา ปล่อยปลา เต็มเบิดสองไร่นี่ แต่ว่ามาเบิ่งนี่มันก็เป็นเดือนสี่ สิฮอดเดือนสี่
ฮอดเดือนห้าเดือนหกละ
เออ บ่พอคาวมันก็สิฮอดเดือนหกฮอดหน้าฝน บัดเฮ็ดไปนี่บางเทื่อมันสิ
คันน้ำท่วมปลาก็ไปเนาะ
เออ มันสิบ่
ขอบ่มาปล่อยไปเลยโดดแหล้วบ่เกี่ยวว่าต้องปล่อยให้มันกินต้องมันไปก็แล้วไปมันมันไปกับปลามันโดดบัดหน้าพ้นเนี่ยมาปล่อยไว้เลยเทื่อน้ำบ่ท่วมมันยั่งก็แล้ว
อืม
มีแต่เอามาปล่อยโดดจะได้ก็มาปล่อย ปล่อยไปเลยโดด มันบ่ยั่งก็บ่เป็นหยังดอกปลาทงเท่าใด
โอ๊ย <laughs> จ้ะ อันนี้
มันก็ เสี่ยงไปหั้นแหละของเรา
เออก็เอามาปล่อยเบิ่ง
เราหน้าที่เราสิปล่อยอยู่แล้วมันเหลือจั่งกินบ่เหลือก็บ่กินก็อย่างมันปล่อยมันคันมันบ่ยั่งคันมัน บ่เหลือก็มันก็ไปตามธรรมชาติคือเก่าเนาะเราบ่ได้ตีดได้ฆ่ามันน่ะนะ ถือว่าปล่อยให้มันมีชีวิต
อืม
ตามธรรมชาติให้ปลามันหลาย
อืม
ปลาธรรมชาติหลาย
เอามาปล่อยลองเบิ่ง
อือ เอามาปล่อยไปเลย
โอ้อีหล่าอยากลงบ่ อีหล่าอยากลง เจ้าบ่ได้ใส่เกิบเด้อลูก
เดี๋ยวเราสิปลูกหน่อไม้เนาะพี่น้องปลูกตามอ้ายเลาบอกหั้นแหละ
เอา ๆไปปลูกหน่อไม้ ไปปลูกหน่อไม้ อืม
ยามมื้อแลงช่วงนี้ก็เช้าหนาวเลยเนาะพี่น้องร้อนแหน่สิเย็นแหน่ก็ยามมื้อเช้าหน่อยหนึ่งเย็นจักหน่อย
ปลูกไปทีละเล็กละน้อยพอได้กินไป เบิ่งก็บ่อึดกินนั่นแหละ
อะอะ
นี่หมากพร้าวก็ยังมีสองกก สนุกกินแหละเนาะ
บักพร้าวเราก็สองกกก็พอได้กินว่าซั้นซะพี่น้อง พอได้กิน
อา
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็จ๊อกแจ๊กแจ๊กนี่แหละเนาะ
ไป อยู่แบบพอเพียงไปนี่แหละอือ
คันไปนอกเวียนงานก็บ่ได้หลายดอก นี่บักพร้าวหอมเราก็กำลังใหญ่นี่พี่น้อง บักพร้าวหอมได้นี่ กกหนึ่งอะมันตายเนาะเราปลูกบ่เป็น ของน้องสุกปลูก ปลูกรูปโพด มันเลยตาย ตัวนี้เหลือแต่กกนี้
กกบักนาวตัวเอามาก็ตายเบิด
อือ กกบักนาวตัวมาปลูกก็ตายเบิดพี่น้อง
ปลงใบแล้วตาย ปลงใบแล้วตาย
อือ
แมงอันนั้น
แมงกินมัน
แมงบก
ยังแต่อันนั้นแหละกบบักนาวตัวมันเกิดเองให้พี่น้อง
อืม มันแพ้
ฟังเบิ่ง
มันบ่มีอันนั้นตัวมันเกิดเอง
อืม ตัวมันเกิดเองหั่นมันสิบ่ตายใหญ่เติบแล้ว
แมงบ้งกินใบมันนะ
ใหญ่เติบแล้วกบบักนาวค่ะ มะคุงกบเบี้ยมะคุงก็มีหลายอยู่นะ
อย่ามาหุงก็ได้นี่เอามาปลูกมันตายนี่มันแห้ง
มันตายบ่
มันเป็นดินกระแดงเออเขาเอาอันนั้นมาเพาะ
ดินมันแห้งเนาะดินมันยังแห้งอยู่
มันก็เป็นดินบ่งาม
ในจางน้ำมันบ่มีอยู่พื้นเนาะแม่เนาะ
อืม
มันโดดปลูกยาก
มันเป็นภูสูงหั้นนะ
มันคู่อันนี้แน่
คันเอาน้ำคันเอาน้ำใส่เต็มนี่เบิดนี่เออปลูกปลูกมันสิยังเบิด
มันต้องรดน้ำคู่มือคู่มือคู่มือ ไปบ๊ายบายนายลูกบ๊ายบายไปปลูกอันนั้นก็บ๊ายบายขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งสายป่านจนจบคลิปเด้อลูกเอ้ย <laughs> สายป่านย่างอยู่เนี่ยโอ้หญ้านี่เป็นเป็นอันนี้โอ้เป็นผ้าปูที่ดีดีที่สุดเด้อพี่น้องนุ่มว้ายต้มบุ่มบุ่มอายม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 ไปเลยอยู่